สวัสดีครับผมลักไก่ channel นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้านะครับข้างหลังผมนี่เป็นแปลงผักน้อยๆของผมนะครับที่ผมเพาะผักในถุงดำขายนะครับแต่ก่อนผมเฮ็ดอยู่บ้านบัดนี้พื้นที่มันหน่อยเออก็เลยลงมาไอ้ให้แกบอยู่ตรงนี้นะครับอยู่บ้านน่ะสิเป็นพวกต้นกล้านะครับผมเพาะต้นกล้าพอมันใหญ่แล้วก็ลงเอามาเสียบนะครับตอนนี้ผมขยายนะครับขยายไปอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่น้องบรรจุถุงในประมาณสามสี่พันนะครับบ่ขยายบ่ได้พี่น้องเวลาเฮาขายผักจังเสียช่วงที่ผมเฮ็ดเป็นอ่าเฮ็ดช่วงประมาณมีนานะครับที่ผมเริ่มศึกษาเริ่มเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดไปรอดน่ะประมาณหกร้อยถุงนะครับขายเบิดแล้วอืมบัดนี้ลูกค้าก็มาถามเรื่อยๆเด้เบิดแล้วเบิดเลยนะครับมันก็ต้องรออีกเดือนสองเดือนนะครับจะมาสิได้ขายผักมันเสียเวลานะครับพี่น้องช่วงนี้มันหนาฝนผักมันใหญ่ซ่าก็เลยจัดเต็มไปนะครับตามกำลังทรัพย์ของเรา <laughs> นะครับเนี่ยขยายไปผมขายทางโซเชียลนะครับบางเทียกะมีลูกค้าตามหมู่บ้านนี่แหละบ้านข้างเคียงที่ผมกะเอาไปส่งนะครับพื้นที่ใกล้ๆนะครับบ่เกินสิบโลนะครับบางเทียเขาเอาแบบร้อยถุงเสียผมกะไปส่งให้บ่คิดค่านะครับบ่คิดค่าน้ำมันอีหยังดอกนะครับค่าส่งเนี่ยทางโซเชียลเนี่ยเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะครับหรือจะเอาเป็นแบบร้อยถุงนะครับห้าสิบถุงยังสี่ผมกะส่งให้นะครับส่งแบบเป็นยกกงไปนะครับพี่น้องผักเสียหายนะครับจากการขนส่งอ่ะจากการขนส่งหรือผักมันหักมันเหี่ยวตายนี่ก็ทักมาหาผมได้พี่น้องผมเคลมให้นะครับคืนเงินให้คืนเงินให้หรือจะให้ผมส่งผักไปให้ก็ได้คือกันหากผู้ใดสนใจนะครับผักสวนครัวของผมนะครับก็ทักมาทางไอ้ YouTube นะครับ Facebook ผมหรืออาจจะ LINE ผมมีทิ้งการติดต่อไว้อยู่ใน YouTube ของผมนี่แหละนะครับเพื่ออยากอุดหนุนผมนะครับโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็ผมจะพาชมเรื่อยๆนะครับว่าเฮ็ดผักแบบใดนะครับให้มันโตเร็วนะครับพี่น้องพวกเพี้ยพวกเพี้ยพวกแมลงจังเสียผมก็เจอมานะครับเวลาที่ผมเฮ็ดเนี่ยนะครับพี่น้องผมสิบ่ค่อยใส่สารเคมีหยังนะครับใส่ที่เป็นใส่ธรรมชาติมากกว่านะครับในการไล่แมลงไล่หยังนะเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ปลูกผักกินแบบไร้สารเคมีนะครับโอเคเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามช่องลักไก่ channel ของผมนำนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผม